เสียงดนตรีเปิดตัวสุดตื่นเต้นภาพมุมสูงของรางรถไฟที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ตัดเข้าสู่ภาพรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังวิ่งทะยานด้วยความเร็วสูง มาแล้ว รุ่นใหม่ 2026 รถไฟด่วนสยามเอ็กซ์เพรสที่หลายคนรอคอยเทคโนโลยีสุดล้ำที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการเดินทางของประเทศไทย ภาพสโลโมชันของขบวนรถไฟสีเงินผสมดีไซน์โค้งมนสุดทันสมัย แสงไฟเลดที่ส่องประกายยามค่ำคืนทำให้ผู้ชมต้องตะลึงกับความสวยงามราวกับหลุดออกมาจากโลกอนาคต สยามเอ็กซ์เพรสรุ่นใหม่ปี 2026 ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด เร็วกว่าปลอดภัยกว่าและหรูหรากว่าเดิม ด้วยความเร็วสูงสุดที่สามารถแตะได้กว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่ใช้เวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมง ตัดภาพเข้าสู่ภายในตัวขบวนรถโซนหรูหราแบบ Business Class เบาะหนังแท้ปรับเอนได้ 180 องศาพร้อมระบบความบันเทิงส่วนตัวหน้าจอทัชสกรีนและหูฟังตัดเสียงรบกวน ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่ยังใส่ใจในความสะดวกสบายผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ ด้วยห้องโดยสารที่ออกแบบให้เงียบ ลดแรงสั่นสะเทือนใช้วัสดุดูดซับเสียงและระบบควบคุมแรงดันอากาศทำให้แม้รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วสูง แต่ผู้โดยสารยังรู้สึกผ่อนคลายเหมือนนั่งอยู่ในรีสอร์ทหรู ภาพตัดไปที่โซนครอบครัวและผู้โดยสารทั่วไป โซน Economy Class ก็ไม่น้อยหน้าเพราะกว้างขวางกว่ารุ่นก่อนถึง 20%พร้อมโต๊ะทำงานส่วนตัวช่องชาร์จไฟและ Wi-Fi ความเร็วสูงที่ครอบคลุมตลอดเส้นทาง ซีนต่อมาโชว์เทคโนโลยีใหม่ AI ควบคุมระบบการเดินรถ สยามเอ็กซ์เพรส 2026 มาพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะ AI Train Control ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางตรวจสอบสภาพรางและปรับความเร็วให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยขั้นสูงสุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แทรกภาพแอนิเมชันการตรวจจับสิ่งกีดขวาง ระบบลิดาร์และเรดาร์ขั้นสูงช่วยให้รถไฟหยุดได้ทันแม้มีสิ่งกีดขวางบนรางในระยะใกล้ นอกจากนี้ยังใช้พลังงานสะอาด 100% จากระบบไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งตามสถานี หรือระบบกักเก็บพลังงานจากการเบรกทำให้สยามเอ็กซ์เพรสไม่เพียงแค่เร็ว แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภาพสวยๆของสถานีใหม่ดีไซน์โมเดิร์น สถานีรถไฟถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้สอดคล้องกับมาตรฐานระดับโลก มีระบบจองตั๋วออนไลน์ที่สะดวกยิ่งขึ้น สแกนใบหน้าแทนตั๋วและทางเดินเชื่อมอัตโนมัติสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ เสียงผู้บรรยายตื่นเต้น ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญของไทยสู่การเป็นผู้นำด้านการขนส่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สยามเอ็กซ์เพรสไม่ใช่แค่รถไฟแต่คือสัญลักษณ์แห่งอนาคต ภาพเปรียบเทียบรถไฟรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนสยามเอ็กซ์เพรส 2026 ประหยัดพลังงานมากขึ้น 30%เร็วขึ้นกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หรูหรามากกว่าเดิมหลายเท่า ซีนพิเศษตัดเข้าห้องครัวบนรถไฟ และนี่คือโซน dining class ที่ผู้โดยสารสามารถลิ้มรสเมนูไทยและนานาชาติที่เชฟชื่อดังรังสรรค์ขึ้น พร้อมวิวพาโนรามาเต็มตาผ่านกระจกบานใหญ่ ลองจินตนาการถึงการนั่งจิบกาแฟร้อนๆบนความเร็ว 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมชมวิวทุ่งนาภูเขาและเมืองที่รถไฟวิ่งผ่านมันไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือ ประสบการณ์ชีวิต ภาพปิดท้ายขบวนรถไฟพุ่งเข้าสถานีด้วยความสง่างาม กล้องแพนออกเห็นผู้โดยสารยิ้มอย่างมีความสุข นี่คือสยามเอ็กซ์เพรสรุ่นใหม่ 2026 ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดสุดล้ำแห่งปี เตรียมพาคนไทยเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางบนราง ที่ทั้งเร็วหรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เสียงผู้บรรยายเน้นย้ำปิดท้าย สยามเอ็กซ์เพรสไม่ใช่แค่รถไฟ แต่มันคืออนาคตของประเทศไทย ตัดจบด้วยโลโก้สยามเอ็กซ์เพรสและแสงประกาย พร้อมข้อความ เปิดให้บริการเร็วการเร็วนี้